สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องเบียร์นัวร์ channel นะคะ วันนี้จะพามาปล่อยเจ้าวัวกันนะคะ อ่า บรรยากาศแดดอ่อนๆช่วงเช้านะคะ ร้อนนิดๆ แอบร้อนนิดๆ <laughs> แล้วก็จะไปปล่อยวัวกันนะคะ ปล่อยวัวมากินหญ้าอยู่ทุ่งนาหลังบ้านนะคะ ไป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  ไม่รู้จะเดินไปถึงไหนนะคะ ปกติลงอยู่ทุ่งนาหลังบ้านนะคะ วันนี้เดินอย่างเดียวเลยค่ะเจ้าวัว <laughs> ไปวะ ไป เดิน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  งานเดินเงินดี มีจุดจุดจุดฟรีให้ดูนะคะ ไป เดิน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  เดินไปเดินไปเดินไปวัวของเราที่ปล่อยมาเลี้ยงก็มีหกตัวนะคะ จะเป็นวัว วัวพันธุ์บราหมัน พันธุ์บราหมัน พันธุ์ผสมนะคะ ที่ที่ที่เขาเรียกกันว่าวัว เอฟ หนึ่ง แล้วก็มีแม่วัวกระโดนหนึ่งตัวนะคะ ที่ให้ลูกออกมาสวยสวย ลูกหลอด ลูกตัวตัวนี้นะคะ เป็นลูกของแม่ขาว นะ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 อันนี้ลูกของแม่ขาวตัวผอมๆนะคะ นี่ นี่ ผสมทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ผสมพ่อ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะ ได้หนึ่งเดือนแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ผสมนะคะ น้องหนูเล็ก ไป เดินสิ เดิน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  ไป ภารกิจพิชิตเดินตามวัวเต้าวัว เต้าวัว ไปลูกไป เดินไป อืมวันนี้เจอวัวพ่อใหญ่ลิงละ วันนี้เดินมากินไกลนะคะ อันนี้น้องสีทองนะคะ เอฟ สอง คนสวยประจำคอก เดินดี มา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  โอ้ยเหยียบเชือกกันแล้วน่ะ ไป ไปไปไปเดินไป ไปเร็วไป ไป ไปเดินเดินเดินอ่ะนะนะเหยียบเชือกตัวเองละไป ไปนู่นน่ะ ไปแวะฝั่งนู้นเด้อ ไป ไป ไปลูกไป เดินเดินเดิน <laughs> ไป ตัวนี้ชื่อน้องถุงทองนะคะ น้องถุงทอง น้องหนูเล็ก น้องสีทอง ไปเดินเดิน เดี๋ยวเราจะเดินไปตามตามไปไล่วัวกับแอล่ามวัวกันนะจ๊ะ อ่า ถึงแล้วนะคะ ทุ่งนาที่เราจะเอาวัวมากินหญ้านะคะ ไปแล้วเดินไม่รอเจ้าของเลยหนูดึมดึมดึมไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะมาผูกเชือกล่ามเขาไว้นะคะ เพราะว่าวันนี้มีธุระเลยไม่ได้ปล่อยแบบ ไม่ได้ปล่อยให้เดินกินแบบปล่อยเชือกนะคะ ก็ต้องล่ามเชือกไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเข้าไปกินอ้อยในป่าอ้อยของคนที่เขาปลูกอ้อยนะคะ อยู่ตรงตรงนู้นตรงนู้นอ่ะหยุดก่อน หยุดแล้ว หนูใหญ่ หยุด นี่ เอ็งจะไปถึงไหนนั่นน่ะฮะ มานี่ค่ะ กินหญ้าตรงนี้แหละ งงดิ งงงง มานี่ กินอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไกล หนู <laughs> อ่า ก็ล่ามน้องวัวเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ล่ามเขาไว้ที่บริเวณทุ่งนานี่ ข้างหน้าที่เป็นรั้วนั่นจะเป็นสวนแก้วมังกรนะคะ ของพี่น้องอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพิ่งปลูก สวยมากเลย นี่ก็บรรยากาศ ทุ่งนาที่บ้านนอกนะคะ หมู่บ้านของเราเองนะคะ นี่ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะคะ ฝนเพิ่งตกมาได้สองครั้งนะคะ ดูหญ้า <laughs> ก็มีงอกบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> หอบเลย <coughs> เบียร์เพิ่งหัดทำคลิปนะคะ เพิ่งหัดทำคลิปลง YouTube นะคะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาว YouTube ชาวเน็ตนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สนับสนุนเบียร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะมาทำคลิปให้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอวิถีวิถีชีวิตประจำวันของเบียร์นะคะ ชนบทออยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์นางรองนะคะ เฉลิมพระเกียรติ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย